สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการปรับรูปหน้าพี่นีน่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทำการปรับปรุงคุณภาพผิวไปแล้วด้วย Low Molecular Weight HA บวก High Molecular Weight HA นะคะทำหน้าที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ฟื้นฟูคุณภาพผิวไปแล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาปรับรูปหน้าพี่นีน่านะคะ ก็จะมีปัญหาหน้าแก้มที่คล้อยลงนะคะ แล้วก็เห็นร่องแก้มชัดเจน มีปากที่มีริ้วรอยเล็กๆ แล้วก็คางสั้นนะคะ มันก็จะใช้ไหมคอก PDO นะคะ ในการย้ายตำแหน่งไขมันบริเวณหน้าแก้มขึ้นมาบริเวณใต้ตาให้หน้าดูยกกระชับแทน แล้วก็เติมเต็มร่องลึกด้วยฟิลเลอร์เทคโนโลยี DBS นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวที่เติมไปดีขึ้นด้วย เพราะว่าเป็นฟิลเลอร์ที่บริสุทธิ์ไม่มี BDDE ในการกระตุ้นภูมิบวมๆยุบๆนะคะ เราได้ทำการปรับรูปหน้าพี่นีน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ทำการร้อยไหมยกหน้าแก้มทำให้ร่องแก้มตื้นขึ้นนะคะ ข้างละสัก2เซนแล้วก็ได้ทำการยก Foxy Eye ตรงคิ้วด้านขวานะคะ ให้เท่ากับคิ้วด้านซ้าย1เส้นนะคะ แล้วก็ได้เติมร่องลึกบริเวณร่องแก้ม แล้วก็เติมคาง แล้วจากนั้นก็เติมปากให้ดูอวบอิ่มขึ้น ก็จะเห็นว่าหน้าโดยรวมดูเด็กลง แล้วก็ดูยกขึ้นด้วยนะคะ
อยากให้คุณหมอนะครับอธิบายบริเวณปากหน่อยครับว่าใช้เทคนิคอะไรครับเพราะว่าทรงปากเนี่ยของคนไข้ดูเปลี่ยนไปมากเลยครับ
เทคนิค Luxury Lip นะคะทำให้ปากสวยแบบผู้ดีทำการเติมเต็มให้ร่องเล็กๆ ดูตื้นขึ้น แล้วก็ยกมุมปากแบบธรรมชาตินะคะ ก่อนทำนะคะ คุณนีน่านะคะ ก็มีปากที่เล็กแล้วก็ตกร่องเยอะนะคะ เทรนด์สมัยใหม่นะคะ เราก็จะไม่เติมปากแบบมาสด้าแบบติ่งใหญ่นะคะ เราก็จะเติมปากให้ดูธรรมชาติดูอวบอิ่มแบบผู้ดีนะคะ จะเห็นว่าปากก็จะรับกับใบหน้าขึ้นนะคะ โดยขนาดปากเนี่ยก็จะอยู่บริเวณกึ่งกลางตาทั้งสองด้าน แล้วก็มีความอวบอิ่มด้านบนต่อด้านล่างเป็น1ต่อ 1.5 แบบผู้ดีเลยค่ะ